ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด เฝิงเยี่ยไปจะกลับมาแล้ว หลังจากที่เฝิงเยี่ยไปไปไม่นานเว่ยฟูจือก็พาเฉินหยางออกเดินทางเช่นกันเขาต้าเหลียงห่างจากที่นี่ไม่ไกลเพียงแค่เดินเท้าสองสามวันเท่านั้นพวกเขาออกจากเมืองในเวลาไล่เลี่ยกันคนหนึ่งไปทางตะวันออกอีกคนลงใต้พอดูเช่นนี้แล้วกลับให้ความรู้สึกเสมือนแยกจากกันไม่ได้เจอกันอีกอย่างนั้น ทางฝั่งตำหนักหยงฝูไทเฮารู้เรื่องที่เฝิงเยี่ยไปเดินทางกลับวังฮ่องเต้จงใจปิดบังนางก็เพื่อจะไม่ให้นางมาแทรกถึงขั้นส่งคนไปเฝ้าอยู่อำนอกตำหนักหยุ่งทั้งวันทั้งคืนกลัวว่านางจะแอบไปหาส่งคนไปทำลายแผนของฮ่องเต้ ไทเฮากังวลใจทว่าทำอะไรไม่ได้จึงได้แต่ไปหาฮ่องเต้ฮ่องเต้ถูกส่งมาอยู่กับนางตั้งแต่อายุสิบสามที่ผ่านมายังนับว่าเคารพนางอยู่แต่ก็เพียงแค่เคารพเท่านั้น นางรู้ว่าฮ่องเต้เกลียดนาง ดังนั้นผ่านมานานหลายปีเช่นนี้ประโยคที่นางพูดคุยกับฮ่องเต้ใช้เพียงสิบนิ้วก็นับได้แล้วห้องบรรทมของฮ่องเต้นางก็เพิ่งจะได้ไปเป็นครั้งแรกหากมิใช่เพราะเฝิงเยี่ยไปชาตินี้นางอาจจะไม่มาเหยียบแม้แต่ครั้งเดียว ฮ่องเต้กำลังบรรทมอยู่ในตำหนักไทเฮาให้หงอวีเข้าไปแจ้งขันทีที่อยู่ตรงประตูขวางหงอวีไว้ครั้นเห็นว่าเป็นคนของไทเฮาจึงออกปากกล่อมว่า ฟาบาทบรรทมพักผ่อนอยู่มิให้ผู้ใดเข้าพบไทเฮาก็ไม่ยกเว้นหงอวิกูกูเชิญกลับไปเถอะ หงอวิพูดด้วยความร้อนรนว่า ขอรบกวนกงกงเข้าไปแจ้งเสียหน่อยไทเฮาทรงมีเรื่องด่วนจริงๆกงกงชักสีหน้าใส่ เรื่องใหญ่เพียงไหนก็ต้องรอให้ฝ่าบาทตื่นบรรทมก่อนแล้วค่อยว่ากันอย่าว่าแต่ไทเฮาเลยต่อให้เป็นอดีตฮ่องเต้มาแล้วพระองค์ก็ไม่ให้เข้าเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์เช่นกัน แต่ว่า แต่ว่าอะไรอีกหากทำฝ่าบาทตื่นตกใจเจ้ามีหัวกี่หัวให้ตัดได้กัน หงอวิยังคิดจะขอร้องอีกจู่ๆประตูตำหนักก็เปิดออกนางกำนันที่ปรนนิบัติให้ฮ่องเต้นอนพักก็ออกมาแสดงความเคารพให้หงอวิแล้วพูดว่า หงอวิกูกูฝ่าบาทเชิญไทเฮาเข้าไปได้ แล้วก็หันมาพูดกับกงกงคนนั้นว่า ฝ่าบาทยังพูดอีกว่าหลี่กงไม่เคารพคนของไทเฮาก็เท่ากับไม่เคารพไทเฮาให้กงกงไปกรมราชทัณฑ์รับการโบยตีสามสิบครั้ง หลี่กงกงผู้นี้มีทุกทว่าเล่าไม่ได้ความคิดของฮ่องเต้ช่างยากจะคาดเดาโดยแท้ทั้งๆที่กำชับว่าไม่ให้ใครมารบกวนโดยเฉพาะไทเฮาแต่ความคิดนี้นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนคราวนี้ตั้งใจปรนนิบัติก็ผิดการทะเลาะกันระหว่างเจ้านายนี้ผู้ที่ต้องลำบากก็ยังคงเป็นบรรดาคนรับใช้อย่างพวกเขาอยู่ตลอด ไทเฮาเข้าไปในตำหนักฮ่องเต้เพิ่งลงจากพระแท่นบรรทมกำลังให้นางกำนันสวมฉลองพระองค์ให้เขาอยู่ครั้นเห็นไทเฮาแล้วปากก็พูดขอโทษว่า อภัยให้ข้าที่เสียมารยาทไม่อาจถวายบังคมไทเฮาได้ ไทเฮาพูดว่าไม่เป็นไรฮ่องเต้ถูกเลี้ยงดูโดยนางมาสิบกว่าปีแล้วยังไม่เคยเอ่ยปากเรียกนางว่าพระมารดาเลยสักครั้งทั้งสองคนห่างเหินกันเช่นนี้อยู่ตลอด ตอนนี้พบหน้ากันเช่นนี้ฮ่องเต้สงบนิ่งมานานแล้วกลับเป็นไทเฮาที่เครียดขึ้นมา ฮ่องเต้สวมฉลองพระองค์จนเรียบร้อยแล้วเชิญให้ไทเฮานั่งลงจากนั้นถามว่า เหตุใดวันนี้ไทเฮาถึงเสด็จมาหาข้าถึงที่นี่มีเรื่องอะไรหรือ ไทเฮาคิดอยู่เล็กน้อยก็แกล้งถามเป็นไม่ได้ตั้งใจว่า ข้าได้ยินมาว่าเว่ยหมิ่นจะกลับมาแล้ว เจ้าเด็กคนนี้มีแต่จะก่อเรื่องตอนแรกที่นางมาหาข้าข้าไม่ให้นางไปนึกไม่ถึงว่านางจะไปหาเจ้า ข้าละเป็นกังวลเรื่องนางอยู่ทุกวี่วัน ดังนั้นที่ข้ามาวันนี้ก็เพราะจะให้ฝ่าบาทส่งทหารไปรับนาง ฮ่องเต้ไร้สีหน้าใดๆหมุนพระธรรมรงค์ที่อยู่บนนิ้วพระหัตถ์แล้วตรัสกับนางอย่างเปิดเผยว่า ในเมื่อไทเฮาก็ได้ยินแล้วเช่นนั้นก็น่าจะรู้ว่าเฟิงเยี่ยไปกำลังจะกลับมาแล้วกระมัง พระหัตถ์ของไทเฮาที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อกำแน่น เพคะข้าทราบแล้ว เพิ่มเติมท้ายตอน กูกูคำเรียกนางกำนันอาวุโสในวังเพื่อแสดงความยกย่อง กงกงคำเรียกขันทีในวังเพื่อแสดงความยกย่อง ตอนที่เก้าสิบแปดแต่งตั้งเขาเป็นท่านอ๋องเป็นอย่างไร สายพระเนตรของฮ่องเต้มิรู้จะมองไปที่ไหนผ่านไปอยู่ครู่หนึ่งถึงพูดว่า เว่ยหมิ่นเป็นดวงใจของเราเราย่อมไม่ให้นางได้รับอันตรายใดๆไทเฮาวางใจได้ส่วนคนอื่นๆชะตาฟ้าลิขิตก็ต้องดูที่บุญวาสนาของพวกเขาแล้ว ในใจไทเฮาเสมือนถูกมีดกรีดมิปานรู้สึกแน่นอกขึ้นมาทันที นางหอบหายใจสองครั้งดวงตาแดงก่ำฟาบาทข้ารู้ว่าฟาบาทเกลียดข้าแต่เย่ไปเป็นลูกชายแท้ๆของข้าข้าไม่อาจเห็นเขาตายได้ ฮ่องเต้รินชาส่งถึงพระหัตถ์ไทเฮาด้วยพระองค์เอง ไทเฮากล่าวเกินไปแล้วเราเคยบอกว่าจะฆ่าเขาเสียเมื่อไรเรายังจำได้ว่าตอนที่พระบิดายังมีชีวิตอยู่เคยบอกว่าจะแต่งตั้งให้เขาเป็นท่านอ๋องภาสิทธิ์กล่าวไว้ว่าคนหนึ่งได้ดีครอบครัวย่อมดีตามตอนนี้ไทเฮาเป็นถึงพระมารดาของแผ่นดินในเมื่อเฟิงเยี่ยไปเป็นลูกชายของไทเฮาย่อมหาใช่พียงแค่ทำการค้าขายอยู่แต่ในหมู่ราษฎรเรายังคิดอยู่ว่าจะรอให้เขาเข้าวังมาแล้วทำตามความประสงค์ของพระบิดาก่อนที่พระองค์จะสวรรคตแต่งตั้งให้เขาเป็นกู้หลุนอ๋องด้วยซ้ำ อย่าทำเช่นนั้นเลยเพคะ ไทเฮาข่มความเป็นห่วงของนางลงไป ตอนนั้นพระบิดาของพระองค์เพียงแค่ตรัสไปตามอารมณ์เท่านั้นนับไม่ได้เขามิได้เกิดในราชตระกูลยิ่งมิใช่คนแซ่วี่เหวินจะแต่งตั้งให้เขาเป็นท่านอ๋องไม่ได้เด็ดขาด ฮ่องเต้กลับตรัสว่า ตั้งแต่อดีตก็ใช่ว่าจะไม่มีการแต่งตั้งคนนอกสกุลเป็นท่านอ๋องไฉนถึงทำไม่ได้ไทเฮาเป็นมารดาเลี้ยงของเราเช่นนั้นเฝิงเยี่ยไปย่อมเป็นพี่น้องของข้าไทเฮาก็รู้พระบิดาทั้งชีวิตมีลูกเพียงไม่กี่คนน้องสาวคนสุดท้ายของข้าปีที่แล้วก็แต่งไปอยู่ที่ผิงหรานได้พี่น้องมาเพิ่มอีกคนเราดีใจยังไม่ทันเลยด้วยซ้ำไทเฮาตกใจจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่างโกรธฮ่องเต้จนหน้าแดงอย่างยากจะได้เห็นนัก ฝ่าบาทพระองค์จะทำอะไรข้าก็ไม่ยุ่งและยุ่งไม่ได้ด้วยมีเพียงเรื่องนี้ที่ข้าไม่เห็นด้วยกับการที่พระองค์จะทำเช่นนี้เด็ดขาดเยี่ยไปเป็นลูกชายของข้าเรื่องนี้ข้าตัดสินเองได้ ไทเฮามั่นใจถึงเพียงนั้นเชียว ฮ่องเต้ยืนขึ้นแล้วเดินไปที่ข้างหน้าต่างมือไพล่หลัง ตั้งแต่ตอนที่ท่านทอดทิ้งพวกเขาสองพ่อลูกเข้ามาในวังนั้นย่อมตระหนักได้แล้วว่าลูกชายของท่านจะเกลียดท่านอีกอย่างนี้ก็ผ่านมานานหลายปีความเกลียดชังนี้เติบโตอยู่ในใจนานแล้วเราส่งคนไปเฝ้าจับตาดูเขานานหลายปีเช่นนี้รู้ว่าเขามีความสามารถและยังรู้จักเขามากกว่าไทเฮาเสียอีกเราคิดว่าเขาคงไม่ฟังท่านแน่ๆยิ่งไม่ยอมรับแม่อย่างท่านด้วย คำพูดแต่ละประโยคราวกับมีดปักลงกลางใจไทเฮานางกับเฝิงเยี่ยไปแม้จะเป็นแม่ลูกสายเลือดเดียวกันแต่นี้ก็ผ่านมานานแล้วตกหลงเฝิงไปมีหน้าตาเป็นอย่างไรนิสัยจะยังเป็นเหมือนตอนเด็กอยู่หรือไม่ยังเก็บซ่อนความเกลียดชังที่มีต่อนางมากมายเพียงไหนนางล้วนไม่รู้ ลูกชายที่ใกล้ชิดกับนางมากที่สุด ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่นางไม่คุ้นเคยมากที่สุด ไทเฮาปาดน้ำตาในใจเกิดความเศร้าหมองไร้จุดสิ้นสุด ในใจฮ่องเต้กลับรู้สึกสะใจอย่างยากจะอธิบาย ใต้ฟ้านี้ล้วนเป็นของเราหากเราอยากจะฆ่าใครก็ง่ายดายนักแม้เราจะปฏิบัติกับไทเฮาเสมือนมารดาแท้ๆแต่อย่างไรเสียท่านและเราก็มิใช่สายเลือดเดียวกันเว่ยหมิ่นเป็นหลานแท้ๆของไทเฮาหากไทเฮายอมออกคำสั่งให้เว่ยหมิ่นกับเราละก็พวกเราจะยิ่งสนิทมากขึ้นคำพูดของไทเฮาเราย่อมตัดสินใจพิจารณาอีกครั้ง เขาเป็นฮ่องเต้อยากได้สตรีคนใดก็เป็นเพียงแค่เรื่องขยับปากเท่านั้นแต่เว่ยหมิ่นไม่เหมือนกันเขารักนางจริงไม่อยากใช้วิธีบังคับนางทว่านางไปหรูหนานคราวนี้ยังพาเฝิงเยี่ยไปกลับมาด้วย เขากลัวว่าไฟรักเก่าของนางจะจุดติดขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นจึงต้องชิงลงมือก่อนเขารอไม่ไหวและรอไม่ได้อีกแล้วหากเขาเป็นคนออกคำสั่งเว่ยหมิ่นจะต้องเกลียดเขาไปตลอดทั้งชาติ ดังนั้นจึงต้องเป็นคำสั่งจากไทเฮา สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ